อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ไลน์ CookieRun นะครับ ก็มาพบกับช่วงวิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นถังไม้โอ๊กใน episode ที่ห้าแล้วนะครับ ก็เป็น episode สุดท้ายนะครับ ก็ก็เดี๋ยวในวันเสาร์หน้าก็จะขึ้นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ผมว่า อีกไม่กี่เซตผมว่าน่าจะใกล้เล่นหมดแล้วแหละสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ ที่มันเหมาะสมที่จะเอามาวิ่งเก็บเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวคอยรอดูติดตามในวันเสาร์หน้านะครับ ว่าต่อไปผมจะเล่นตัวไหนหรือ หมดแล้วหรือเปล่า หรือจะอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ หรือถ้าใครอยากจะติดตาม สัตว์เลี้ยงตัวเก่าๆที่ผมเคยถ่ายลง YouTube ไปอ่ะก็สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist นะครับ ที่ผมสร้างไว้อ่ะเข้าไปดูใน channel ของผมได้ ผมสร้าง playlist ไว้อ่ะ ตั้งแต่ผมถ่ายตั้งแต่เทปแรกเลยอ่ะจนถึงเทปล่าสุดเนี่ยของเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับผมสร้าง playlist ไว้อะนะครับอ่ะก็ นะครับก็จะมาเล่นถังไม้โอ๊กกันนะครับ ก็ถังไม้โอ๊กเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงของคุกเอ้ยคุกกี้แวมไพร์ถูกแหละนะครับความสามารถเนี่ยก็คือมันจะผลิต potion เหมือนคล้ายๆสัตว์เลี้ยงตัวอื่นแหละแต่มันจะพิเศษตรงที่คือ เวลาเก็บ potion ของ เขาเรียกน้ำองุ่นนะครับเขาเรียกว่าน้ำองุ่นนะครับถ้าเราเก็บเนี่ยมันจะมีออร่าสีม่วงๆอยู่ตัวรอบคุกกี้อันเนี้ยเพื่อนๆน่าจะรู้กันนี้อยู่แล้วแหละ และพอมีออร่าสีม่วงข้อดีคืออะไรข้อดีคือเวลาเราพลาดชนเนี่ย เลือดเราจะเสียเลือดน้อยลงนะครับแต่ออร่าสีม่วงเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณไม่เกินห้าวิหรือสิบวิเนี่ยแหละนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องรอ cooldown รอบใหม่นะเพื่อที่จะให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเสกอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเนาะนะครับใน episode ห้านะครับ มาก็กด fast start ไปเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้กี่เหรียญนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเสียงจะดังไปว่ะอ่ะลดอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงที่ผมพูดไง ผมก็เลยต้องเบาเสียงหน่อย เนี่ยครับมันจะมีออร่าสีม่วง ผมก็ไม่ได้นับนะว่ามันอยู่ได้กี่วิแต่ผมว่าไม่น่าเกิน สิบวิอ่ะ เนี่ยหายไปแล้วครับน่าจะประมาณ ห้าวิหรือหกวินั่นแหละ นะครับ คูลดาวของถังไม้โอ๊กนะครับ ก็คือประมาณสามสิบกว่าวินี่แหละนะครับ สามสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูอะนะครับ อ่ะ คือโมนาไทม์ไปครับ ตอนนี้ก็ หมื่นห้าพันกว่าเหรียญละ ก็โอเคอยู่ โอ้ มีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับ โอ้ เจอกล่องลุงด้วย เออตั้งแต่ผมได้นางฟ้าทะเลมาเนี่ยรู้สึกว่า กล่องลุงจะออกบ่อยนะ นะครับรู้สึกว่าจะออกบ่อยบ่อยเลยกล่องลุงเนี่ย แต่พอตอนผมยังไม่ได้นางฟ้าทะเลอ่ะ กล่องลุงไม่ค่อยออกเลยครับ ผมว่ามันก็ไม่แปลกอยู่แล้วแหละที่ มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ โอ้กระตุกกระตุก โอ้โหเสียดายดูดไม่ถึงเลย กระป๋องสองกระป๋องดูดไม่ค่อยถึงนะ ถ้าเหรียญมันอยู่ขนาดนั้นอะนะครับ ถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ ผัดแรกวิ่งยันด่านสุดท้ายอ่ะนึกดูดิ อ่ะผัดสองนะครับ โอ้โหพลาดจนได้อ่ะใช้เพชรแล้วกัน ด่านมันค่อนข้างยากอ่ะ โอ้โห ผมยังไม่ค่อยชินด่านไง มันยากไปหน่อย โอ้โห เรือจะหมดแล้วครับ โอ้โหยังรอดมาได้ แล้วก็เลือดหมด <laughs> อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ มาได้กี่เหรียญ หนึ่งแสนสี่หมื่นเหรียญนะครับก็โอเคอยู่เนาะนะสำหรับ episode ห้านะครับ อ่ะก็ไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับวิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับก็ในวันเสาร์หน้าก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะว่าต่อไปผมจะเล่นสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับก็ น่าจะใกล้หมดแล้วแหละสัตว์เลี้ยงที่ เกี่ยวข้องกับการเอามาวิ่งเก็บเหรียญนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามในวันเสาร์หน้าแล้วกันเนาะนะครับอ่ะก็ไว้เท่านี้กันนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะครับอ่ะไว้เท่านี้กันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ